ใครรอชมอยู่บ้าง หมอลำร้อยล้านทุบสถิติ เกรียงไกร อิสานศิลป์ เปิดฤดูกาล ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้ ทุ่มงบมหาศาลปั้น Soft Power อีสานสู่เวทีโลก จะไปถึงจริงไม่จริงเรามาพิสูจน์ให้เห็นกับตาวงการหมอลำระอุ เมื่อหมอลำเกรียงไกร อิสานศิลป์ หรือหมอลำร้อยล้าน ภายใต้การนำของบอสจีเทคเตรียมเปิดม่านฤดูกาลแรกอย่างยิ่งใหญ่ณสำนักงานอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น ในวันที่ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้ วงหมอลำน้องใหม่ที่มาพร้อมการลงทุนมหาศาลนี้ ประกาศจุดยืนอย่างชัดเจนในการสืบสานลำเรื่องต่อกลอนทำนองขอนแก่น ด้วยแนวคิดความใหม่ ความแปลก ความกล้า และตั้งเป้าหมายนำวัฒนธรรมหมอลำไทยไปสู่เวทีระดับโลกในฐานะ Soft Power แฟนหมอลำเตรียมพบกับโชว์ แสงสีเสียงที่ยิ่งใหญ่ตระการตา และสมบูรณ์แบบที่สุดในการเปิดฤดูกาลครั้งนี้ ในส่วนของนักแสดงพระเอกนางเอก ใครจะได้รับบทอะไร และอยู่ในส่วนไหนของการแสดง รู้พร้อมกัน ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้ แฟนคลับเตรียมให้พร้อม เกรียงไกร อิสานศิลป์ จั่วติดคนบันเทิง
จั่วติดคนบันเทิง ร้องเต้นกันเถิดไม่เคยเบลอ